สบายดีสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อป้าเมาเว้าหยังให้ข่อย <laughs> มื้อนี้ก็ยังอยู่ในเฮือนสาวคำอยู่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากมอบของแล้วก็พากันนั่งพักผ่อนจักหน่อยจังสิไปเฮือนสาวพรทิพย์เนาะ มี สาวแพง
สบายดีพี่น้อง
ป้าเมา
สบายด
กล้องเจ้าคือมือแท้
ี
มันมืดพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นหอดข่อย
เจ้าสายตาสั้นเอง
โอ้บ่เห็นหอดข่อย
แจ้งยัง
แจ้งเลยให้เห็นหน้าเจ้าเปิ้นเวิน
เออแต่พี่น้อง
โอ้ยมืดอะไรเนี่ยเข้าไป
มืดพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งเนาะหลังจากมอบของแล้วก็นั่งเล่นอยู่เฮือนเพิ่นลมเย็นดีดีพี่น้องลมพัดวีวีเนาะถ้ายามหนาวนี่คือสิหนาวแบบจับใจเนาะ ถ้ายามร้อนนี่โอเคอยู่พี่น้องเพราะว่า
แม่น
ลมพัดมาเย็นดีเนาะ
ลมเย็นดี
มื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางเอื้อยอัมพิกาได้เนาะ
แม่น
เอื้อยอัมพิกาเนาะอยู่ทางเกาหลีพี่น้อง
อุดรธานี
มามอบของกับป้าเม้าสาวแพงพี่น้องเป็นเคสของป้าเม้าเนาะ
โอ้
ป้าแพงก็มาเป็น
จ้า
มานำกันพี่น้องเนาะมาซอยเหลือกันเพราะว่าของมันก็หลายอย่างเนาะ มื้อนี้ก็สิ มาเบิ่งพี่น้องจากมอบของแล้วเนาะพี่น้องเนาะให้ครอบครัว สาวคำเนาะ
เหม็นดิ
สาวแพง
เบิ่ง
ครอบครัวเพิ่นพี่น้อง
โอ้ย กินขนมบ่ลูกแกะแกะละบ่
มีมามอบกะหลายอันหลายอย่างเนาะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นซอยเหลือมาทางเอื้อยอัมพิกาเนาะสิบเก้ารายการพี่น้องเป็นของใช้เฉพาะหน้าก่อนเนาะหรือว่า
สิบเก้ารายการ
สิ่งของจำเป็น
แม่น
ใช้ประจำวัน มีที่นอน แล้วก็มาม่าพี่น้องปลากระป๋อง ยาสีฟัน
หมอนผ้าห่มได้
แล้วก็ผงซักฟอกหมอนผ้าห่ม
หลายอย่าง
หลายอย่างพี่น้องเอ้ย ก็ได้มามอบให้เพิ่นเนาะ ก็
นั่นสิไปบวกทั้งหมอนทั้งห่มพอดีสิบอัน
แม่น
พอดีอันเสาเอ็ดรายการ
แม่นยี่สิบเอ็ดรายการเนาะ เฮือนน้อยๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย ครอบครัวเพิ่นก็การเป็นอยู่เพิ่นก็เนาะ หลังจากที่มอบแล้วเนาะ ทางบ่าวแพงป้าเม้าสาวแพง สิไปต่ออยู่เฮือนสาวพรทิพย์บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังน้อตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็รอเบิ่งรอชมเด้อพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวแพงก็เดินทางมาถึง บ้านสาวพรทิพย์เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ปูนเพิ่นเหลือได้พี่น้อง เหลืออยู่สี่กระสอบเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางมาฮอด บ้านสาวพรทิพย์เนาะเพิ่นกำลังปูสิแล้วพี่น้องกะโลก็ได้ มาสาวแพงป้าเม้า มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง อืม สร้างก็กำลังใส่จวดจาดจวดจาดจวดจาด
เออ สมปูนพี่น้องเอ้ย
โอ้เพิ่นไปเปลี่ยนลายมาใหม่บ่นี่
สมปูน
อืม
กิโล
สวยงามพี่น้อง
เออเพราะว่ามันมื่นกันนะเอาตัวนี้มาคะแนนมันหยาบแน่
อืมเอาตัวหยาบ
อ่า
อืม
อันนั้นมันหมอนแห้งคะแนนแม่เป็นพลาดเอาว่าซะ
แม่น ทางนี้ย่างได้ละบ่
เนี่ยแล้ว
อืมพี่น้องเอ้ย
ว่านี่เขตตกเสาขึ้นก็เป็นอย่างได้
สบายดีสบายดี อ่าเตอ งามแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เอาสบายดีนะแม่จ้า
อืม สบายดีอีลอย อืมพี่น้องทางในก็ แจ่มจันทร์เมืองพิจิตรเนาะพี่น้องเนาะงาม ก่อนอื่นเนาะบ่าวแพงก็ เห็นความสำเร็จเสร็จสิ้นมาฮอดมื้อนี้ ก็ญ้อนมีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุน และก็คอยช่วยเหลือมาโดยตลอดเนาะ ผู้ใหญ่ก็มีหลายคู่หลายคนเนาะพี่น้องเนาะช่วยทางสาวพรเข้ามา บ่ว่าจะเป็น คุณแม่เนาะใจดีทางสิงคโปร์เนาะ เพิ่นก็ช่วยสาวพรหลายอันหลายอย่างพี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็น ปูกระเบื้องบานประตูหน้าต่างเนาะม็อกหนาหรือว่าระเบียงหนาเนาะ สาวพร ค่าส่งค่าสร้าง ก็ขอให้คุณแม่เนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เนาะ ให้สาวพรมีกระเบื้องงามๆแล้วก็ ศาลาหน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะเว้าง่ายๆเนาะระเบียงหน้าบ้าน ไว้ให้นั่งพักนั่งเย็น ก็ขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็เจริญร่ำรวยร่ำรวยเนาะ ซื้อได้ขายหมานเด้อคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์แล้วก็ผู้ใหญ่ผู้อื่นก็ คุณแม่ละไม้เนาะ ซอยเรื่องโครงหลังคามาพี่น้อง ก็ขอให้คุณแม่ละไม้เนาะอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งแล้วก็เจริญร่ำรวยร่ำรวยเด้อทั้งครอบครัวทั้งของคุณแม่ละไม้เนาะ แล้วก็หลายคู่หลายคนเนาะคุณแม่อนง ก็ซอยเหลือเข้ามาก็ ขอให้คุณแม่เจริญร่ำรวยร่ำรวย บ่แม่นจะเป็นทางเอื้อยปุ้ยเนาะ ก็ซอยเหลือเข้ามาอยู่ทางฝรั่งเศสพู้นแหละพี่น้อง ซอยเหลือเข้ามาก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญเนาะ ทั้งด้านการเงินและก็การงานเด้อ จะเป็นเอื้อยอำพรเนาะ ซอยเหลือเข้ามาหลายคู่หลายคน ขอให้ทุกคนเนาะ จงมีความสุขความเจริญและก็สุขกายสบายใจอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่าวแพงก็ดีใจนำครอบครัวสาวพรพี่น้อง กำลังมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วแก้วแก่นศรัทธา ผ้าเขา
สบายดีพี่น้
<laughs> ผ้าเขามาหลัดหนาอีกแล้ว
อง เอาผ้าขาวมาลัดหนาบอแพงปลาเมาะซาวแพงอีกแล้วเนาะ เมื่อนี้มาถูกเด้อเมื่อนี้มีซาวแพงมาแล้วปลาเมาะมานำเนาะ
สิมาอัปเดตกระเบื้องงามๆให้เบิ่งเนาะ อืม
ตอนแรกว่าสิเอาแบบลายหยาพันมันร้อยแปดสิบถูก ก็เลยเปลี่ยนเอาแบบนี้ร้อยห้าสิบคือกัน เจ้าว่าเราได้บ่แพงงามอยู่บ่ลายแบบ
อืมอืม ก็โอเคอยู่มันหยาบเนาะมันสิบ่ได้ลื่นเวลาฝนตกมา
แม่น อยากอยากน้อยหนึ่ง อากระปู
สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องเอ้ยมีบ้านงามๆก็ดีใจ
เมนูมื้อนี้ก็มี แกงเฮ็ดพี่น้อง มีแกงเฮ็ดต้มเขียดเมื่อคืนนี่ไปเยื่องเขียดเนาะได้กบสองโตได้เขียด
ไผเป็นเหยื่อง
อีลอยจะเอามือจก ไปล้างมือไหมไปไหม อืม ปูนควัน มาเด้อมาเด้อ พระย่อผ้าขาวลาดอีกแล้วมานี่อะไร
เป็นหยัง
สายไฟคือตัวเข็ดแต่แสะ เออใช้ไพ่ต่อมาสุรข้าวมาใส่
อืมพี่น้อง บ้านงามพี่น้อง ทาสีเข้าไปนี่แห้งก็งามเลยพี่น้องเอ้ย อืม ทรายเพิ่นเนาะอันนี้ก็ โอ้ เพิ่นสั่งบ่แพงสั่งทรายมาให้เพิ่นเนาะ งามพี่น้อง อย่าไปจับสายไพ่ได้อนะไพ่มี ยันสายมันสอด อืมพี่น้อง ดีอกดีใจน้ำเพิ่นเนาะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู
ป้าแดดแห้ง
จนสำเร็จเสร็จสิ้นเกือบทุกอย่างเลยพี่น้อง
แดดแห้งพี่น้อง
แม่นเกือบสมบูรณ์เนาะ ถือว่า ปูกระเบื้องนี่อีกอะ เหลือเส้นสุดท้าย เนาะคือว่าสุดท้ายแหละพี่น้องเหลือสำนี้เนาะ ทางในก็เรียบร้อยแล้ว ปูนก็ เหลืออยู่
โอ้ใกล้สิแล้วนะเนาะ
เหลืออยู่
โอ้ยสร้างเสียงเจ้าคืออาปูนนั่นน่ะ ย่านแต่เขาบอกว่าเพิ่นเป็นสร้าง
อืม อืมพี่น้องทีมงานสร้างก็ ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าแต่สร้างเสียงแหล้ว
อืม
ผู้นี้ก็อาบคือกันปูนเบิ่งแหน่ผู้แฮงก็คัก
อาบเอา
งามเลยพี่น้องหมอกหนานี่เนาะ
ต้นว่าโจม โจมชอบโจม
บ่าวแพงนี่งามเถอะตัวนี้ออกมานี่พี่น้อง
โจมบ่คักบ่แน่โจมคือ
งามอะไร โอ้พี่น้อง ข้างหน้านี่เพิ่นใส่ลายไหมเนาะ ลายไหมออกขาวๆจักหน่อย สมบูรณ์แบบแล้วเนาะไก่สมบูรณ์แบบ มีบ้านมีเฮือนอยู่งามๆนี่ก็มีความสุขแหละพี่น้องสำหรับบ่าวแพงในชีวิตนี่ ฝนตกผ้าแตก สิเกิดหยังขึ้นก็บ่ย้านบ่กลัวแหละพี่น้องเอ้ยถ้ามีเฮือนอยู่ เป็นบ่องหลบอาศัยเนาะ มันอุ่นใจหั้นนะพี่น้อง อีกอย่างมันก็เฮ็ดให้ครอบครัวเราอบอุ่นเนาะถ้าเรามีเฮือนอยู่ งามๆแล้วก็มีความสุขเนาะ ถึงบ่รวยก็สร้างพี่น้องถึงบ่มีเงินใช้ก็สร้างเนาะ บ่าวแพงก็สิให้เบิ่งเนาะทุกซอกทุกมุมเลยพี่น้อง นานๆได้มาทีเนาะ แพงก็แข่งเวลาไปทางบ่าวแพงก็ สร้างสาพัฒนาคือกันพี่น้อง งามหลายงามอีหลีเด้อเป็นตาแพงเนาะพี่น้องตะป๊อกอยู่
เอออาจารย์
พ่อแต่เปิดผ้าม่านกั้ง
เออขังแดดแล้วมือแรงแล้วมือแรงแดดส่ง
อืมแดดส่องเนาะ เป็นจังไดความในใจตอนนี้ รู้สึกแนวใดแน่
ก็ ดีใจและพี่น้องเอ้ย รู้ <laughs> สึกดีใจอยู่เนาะ ภูมิใจหลายเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณนำผู้ใหญ่เบิดสุขุทุกคนเด้อที่เมตตาเนาะ ที่ ช่วยเหลือสะพรมาตลอดแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะ ที่ให้กำลังใจ ทีมงานแล้วก็ให้กำลังใจสะพรมาตลอด
อ่ะต่อ
ขอบคุณทางคุณแม่ทางสิงคโปร์เด้อที่เมตตาสะพรแล้วก็ขอบคุณพี่ละไม้เนาะ ที่ช่วยเหลือสะพรมาเบื้องต้นเนาะ ก็ขอบคุณพี่อำพรพี่ออนอุมาแล้วก็พี่พัดแล้วก็พี่ปุ้ย หลายๆฐานเนาะป้าน้อยแน่แล้วก็ อ้ายหักอยู่ทางอ่าสวิตเซอร์แลนด์แน่เนาะแล้วก็ อยู่ทางอิสราเอลนำเนาะหลายฐานอยู่พี่น้องนึกเอา <laughs> คือเอาว่าอยู่ทางใดแน่ <coughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เมตตาสาวพรมาตลอด ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยมาฮอด ขันนี่แหละดีใจแห้งเนาะ สิได้อยู่เลย เพราะว่า พ่อแม่ก็ขึ้นขั้นใดคือสิบ่ได้มื้อนี้เนาะเป็นวิน จังว่าผ้าอยากแล้วแล้วผ้าอยากขึ้นแล้วก็ เอาเพิ่นขึ้นมาอยู่เฮือนหลังนี้เนาะ เป็นวินแหละขึ้นกันได้บ่ไหวนอนอยู่ในตารางค่ะตุคุ
เป็นวินพี่น้องแดดแห้งพี่น้อง
แดดแห้งเมื่อวานนี่
ว่านนี่อุ้ยเคยเถาก็เป็นวิน ก็ดีอกดีใจเนาะ สำรวจกวดกาเบิ่งพี่น้องบัดนี้ ป้าเมาถือตลับแมตเฮ็ดหยังเลย
ไม่ เย็นบ่ได้ได้หนึ่งผ้าขาว ไป
บ่ฮู้
โอ้
อืม
ของสาว
สาวแพงกับป้าเมา จับตลับเม็ดแท้
จักเม็ดแหละ โอ้ยสองเมตรสองเมตร สองเมตรแปดสิบนี่แหละ สองเมตรแปดสิบสอง
แม่แปดสิบสอง
มึงเอาถึงสองเมตรเก้าสิบกันถึงสาม
แม่เก้าสิบ
แค่ที่สิบหู
บ่ฮอดเลย
เบิ้ง ใช่ป่ะสามเมตร สี่ร้อยอยู่ที่ไหนเนี่ย
ฮะ เฮ้ย
นี่
สี่เมตรบ่
สี่เมตร
สี่เมตรเออ
เออสีนี่เฮ็ดให้เฮือนสว่างพี่น้อง
ปล่อยมา ปล่อยมานั่ง
มาแล้ว
นี่กี่บาทนี่
นี่มาแล้ว
อืม
ลายเดียวกับเพื่อนป้าเมา อะไร
สี่เมตร ห้าเมตร โอ้
สาวแพงไปประกุมงัดอีหยังอะนะ
ห้าเมตรแปดสิบ เพื่อน
ลองประตู
ห้าเมตรห้าเมตรแปดสิบ ใครว่ามันหอม แต่มามันเกิดนี่น่ะเลยกันในเดียวมาตอนนี้ก็มีแต่คุมเสา โอ้ มันก็บริ มันก็บริห้องไม่ได้ดอก
เนาะ ดีใจน้ำเพิ่นเนาะอืม
โอ้ยแต่ว่าห้องก็ยังพอแห้งเลยนี่ไวๆตกใส่เท่าไดก็บ่ยัง เงินสะพอนกับเท่าไดก็บ่ยังเงิน เอฟ ซี เท่าไดมาให้ก็บ่ยัง เงินผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ มาเท่าไดก็ไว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 ก่อนแบบก่อนแบบ
วงไว้พี่ลูก ขอบใจละลาย วางไว้วางไว้ อยากสิเห็นกินดอก
โอ้ยยัง นะ กินข้าวกินน้ำได้ ยังบ่มากินอยู่สาย กำลังว่าสิปัด สิทูแล้วก็สิย่าแนว
อืม
สร้างก็คือสิอยากกินข้าวบ่ส่ง กินไว้แต่เช้า
อืมพี่น้อง อ่าสิแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าสิเรียบร้อยเนาะบ่แพงก็สิสรุปให้เลยเนาะ ถือว่าเรียบร้อยเนาะปูกะโลมื้อนี้
มาเป็นไง
ก็แล้วภายในมื้อนี้แหละพี่น้อง
เขาสิย่างไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
เขาเฮ็ดงานอยู่สิย่าง
ลักขาว
เออ อยู่หมองเดียวกันบอกกับอัน
เอาลงมาแต่มือได้นี่
อัน บักในบ้านน่ะ
มาฮอดไอ้เด็กมาฮดแม่แล้วก็มาฮดแม่ป่า
หากระหัวนี่ เออ
กลับ
กลับ มาลีเนาะ
อ้าสมาแดดแท้มัน
คือมาไวเมื่อไวแท้
อย่างด่วนเลย
ทหารบ่แม่นคนดอกอันเนาะ
คนกันนั่นแล้ว
พี่น้อง
น้ำยังอัน
มาฮอดนี่เนาะ
น้าห้องว่าสิทูอันนี้แหละป้าแต่ว่าสิทูแล้วก็สิยาแมว
ทางบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ อัปเดต
สบายดีป่ะลุงแม่แม่สบายดีกันละบ่
บ้านสาวพร ก่อนสิจบคลิปเนาะบ่าวแพงก็สิขออวยชัยให้พร เอฟ ซี ทุกคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนเนาะที่ช่วยเหลือผ่านช่องบ่าวแพงมา ก็ขอให้ทุกท่านเนาะอยู่ดีมีแฮงแล้วก็สุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเนาะ
เอ้ยช่างไม่เว้าเลยเห็นตาเยิ้มเยิ้มเลย
อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
สบายดี
ค้าขายง่ายมือก็ให้ร่ำให้รวย ก็ทางบ่าวแพงก็บ่มีหยังตอบแทนดอกพี่น้อง
ฮ้อน
นอกจากคำขอบคุณเนาะและก็คำอวยพรเนาะก็ดีใจแทนครอบครัวเพิ่นเนาะสาวพรทิพย์มื้อนี้ ก็สิเป็นมื้อพิเศษพี่น้องปูกระเบื้องแล้วหันไปเหลืออีกประมาณสิบแผ่นก็แล้วแหล้วพี่น้อง
แม่นประมาณสิบแผ่น
ก็ดีใจเนาะ
กับอุพ่อทำดอกเนาะก็ยังสิได้เอาตัวน่ะต่อ
อืม
เอาสีขาวต่อ
อ๋อ โอเคพี่น้อง
สีขาวอัน
ก็สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงและก็ผู้ใหญ่ที่เคารพฮักเนาะเบิดสุขุสุคน
เออ ยักแล้ว
สบายดีสบายดี
เออนี่เด้นี่